안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ H1-KEY กัน ในตอนนี้นะครับ H1-KEY ได้มีการปล่อยตัว เอ็ม วี teaser แรกออกมาแล้วสำหรับเพลง Comeback นะครับที่มีชื่อว่า Run นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้นะครับก็มีความสดใสมากๆเลย เอ็ม วี teaser เพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่างานดีมากๆ เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีความแตกต่างไปจากเพลงเดบิวต์เนี่ยแทบจะสิ้นเชิงเลย ทั้งความสดใสของ เอ็ม วี ความสดใสของเพลง รวมไปถึงความสดใสของสมาชิกทั้ง สี่ คนนะครับที่มีเคมีเนี่ยเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวเลย แฟนๆเนี่ยชื่นชอบกันมากๆเลยนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ย เอ็ม วี teaser ก็มียอดวิวอยู่ที่ สามพัน กว่าวิวนะครับในตอนที่เราอัดคลิปอยู่ และก็มียอดกดไลค์เนี่ย หนึ่งจุดสอง พันไลค์นะครับถึงแม้ว่ายอดวิวนั้นจะยังไม่มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆที่ติดตาม H1-KEY มาตั้งแต่ตอนแรก รวมไปถึงแฟนเพลงที่ติดตามการเดบิวต์ของพวกเธอมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยออกมาพูดถึงแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ H1-KEY ในการ comeback ครั้งนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี teaser ตัวนี้เนี่ยก็แตกต่างไปจากเดิมนะครับมีการออกมาถ่ายนอกสถานที่กันแล้ว และที่สำคัญเนี่ยคอนเซปต์แล้วก็ลุคของสาวๆก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่สาวนักกีฬาที่แต่งตัวสไตล์นักกีฬาใส่เสื้อผ้าสปอร์ตเท่านั้น แต่ว่าในครั้งนี้พวกเธอเนี่ยมีลูกเล่นมีคอนเซปต์ใหม่นะครับมีสไตล์การแต่งตัวที่แตกต่างไปจากเดิม มีความเป็นสาวยีนนะครับก็น่ารักมากๆเลย ชุดยีนของแต่ละคนเนี่ยก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ยังคงความเซ็กซี่แต่ก็ยังมีความ sporty อยู่นะครับมีความเป็น sport girl ที่มีความเซ็กซี่ไปด้วยพร้อมๆกัน และดูเหมือนว่ากีฬาที่พวกเธอ H1-KEY ทั้ง สี่ คนจะใช้ในการ comeback ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นกีฬาตีกอล์ฟนะครับถึงแม้ว่าจะเพลงเนี่ยชื่อ Run ก็ตาม แต่ว่ากีฬาที่เธอใช้นั้นเนี่ยจะเป็นกอล์ฟซึ่งสาวๆ H1-KEY ใน teaser ตัวนี้นะครับก็ออกไปตีกอล์ฟกันนอกสถานที่ และก็ชุดตีกอล์ฟของพวกเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นชุดที่มีความนำเทรนด์แฟชั่นนักกีฬามากๆ หากใครเนี่ยที่เป็นนักกีฬากอล์ฟหรือว่าชอบการตีกอล์ฟนะครับอาจจะลองใส่ชุดแบบนี้เนี่ยไปตีกอล์ฟดูก็ได้ รับรองเลยว่าจะได้รับความสนใจจากผู้คนในสนามเนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของ H1-KEY นะครับที่เราเนี่ยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์กัน อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปรับชม เอ็ม วี teaser ตัวนี้นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันว่าคิดว่าเพลงนั้นจะเป็นยังไง เพลงที่ใช้ใน เอ็ม วี teaser ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเพลงจริงในเพลง title หรือเปล่าและ เอ็ม วี teaser ตัวนี้ทุกคนชอบกันไหมนะครับชอบลุคของสาวๆ H1-KEY กันหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจและก็ติดตามให้กับการ comeback ครั้งนี้ของสาวๆ H1-KEY ที่มีการเพิ่มสมาชิกคนใหม่เข้ามานะครับอย่าง HWISEO และก็คอนเซปต์ใหม่ของพวกเธอนะครับกับสาวนักกีฬาตีกอล์ฟมาลุ้นไปพ พร้อมๆกันนะครับว่าเพลงและก็การ comeback ต่อยอดกระแสครั้งนี้ของ H1-KEY นั้นเนี่ยจะปังไปขนาดไหนยอดอัลบั้มนั้นจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากขนาดไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ H1-KEY ทั้ง สี่ คนกับการ comeback ครั้งใหม่ในเพลง Run ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง